ทำอะไรจ้ายาย
เอามาเก็บดอกรักนะจ้า
อ๋อ ดอกรักเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำสร้อยคอให้คนผู้สูงอายุวันที่9 ค่ะ
อ๋อ
ที่9 เขามีงาน day care จ้า
ที่ไหนที่ไหน อ๋อ day care ที่ไหนคะศูนย์
ศูนย์ day care ท่าแร่ค่ะ
อ๋อดีมากเลย ผู้สูงอายุคงจะดีใจเนาะ เออ ดอกรัก เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่าวิธีการทำมาลัยดอกรักทำยังไง นี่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  โอ้ระวังระวังนะคะ มีหนามด้วย มีหนามด้วย นี่ โอ้โห ต้องเอาดอกสวยๆ คัดเลือก
คนผู้สูงอายุเขาได้เขาก็จะดีใจ
เออ
ไปพ่อพอแล้ว มดทั้งนั้นเลย มดกันไฟมด
เสร็จแล้วไหนอยู่ยกดูดิคะ
เดี๋ยวก่อนเลย พวงนี้ไม่ค่อยสวยต้องยกดูตรงนั้น
ถ้าต้องยกดูเยอะๆ
อันนู้นอันนู้นไม่ใช่ อันนี้มันเหี่ยวอ่ะ สร้อยคอ งานสงกรานต์ เจอกันที่ day care นะคะ